ได้ยินเสียงไหมครับ ทดสอบหลังซ่อมนะครับ ผมเปิดนะครับ พัดลมไอเย็นเครื่องนี้ครับกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY และท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้นายคอม DIY จะพามาซ่อมพัดลมไอเย็นเครื่องนี้นะครับยี่ห้อ Hatari นะครับรุ่น AC Classic 1 นะครับอาการเสียคือมันมีเสียงดังขณะใช้งานนะครับมันก็น่าจะเกิดมาจากใบพัดลม blower นะครับด้านในกับมอเตอร์เนี่ยต้องมีอะไรเสียสักอย่างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กทดสอบอาการเสียให้ดูนะครับ โอเคก็เสียบปลั๊กนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับก็กดเปิดนะครับ เห็นไหมครับ มีเสียงดังนะครับ speed เบอร์ 1นะครับ พัดลมนะครับ เบอร์ 2นะครับ ก็ดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ speed 3นะครับ ก็ speed ที่ 4นะครับ มีเสียงดังมากๆนะครับ ดูครับปิดก่อนนะครับ ก็เราปิดถอดปลั๊กเลยครับ อย่าลืมนะครับสำคัญนะครับถอดปลั๊กเนี่ย ผมก็ทำการตรวจเช็คด้านในนะครับเราก็ต้องถอดฝาหลังของพัดลมไอเย็นออกมาก่อนนะครับก็เอาแผ่นกรองฝุ่นออกมานะครับ ก็ดึงขึ้นครับแล้วก็ ดันออกมา โอเคนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นกระจายน้ำนะครับแผงรังผึ้งนั่นเองครับออกมาเลยครับ เห็นไหมครับใบพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรามาถอดถังน้ำออกนะครับ ก็มันจะมีที่ล็อกถังน้ำตรงนี้นะครับก็เลื่อนขึ้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นเวลาเอาใส่ที่ถูกต้องกับไม่ถูกต้องนะครับเวลาเอาออกเนี่ย ปั๊มน้ำมันก็ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เอาผมดัน ไอ้ถังนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดันขึ้นติดกับจุดสลักตรงนี้นะครับ เราดึงถังน้ำออกเรื่อยๆนะครับ มาแตะกับตัวนี้นะครับ ให้เราไปช่วยดันก้านปั๊มน้ำให้ล็อกกับตัวล็อกนะครับ โอเคครับแล้วให้เราดันก้านปั๊มน้ำเนี่ยขึ้นหน่อยนะครับ สายยางตรงนี้ครับดันขึ้นนะครับ แล้วก็เอาออกครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นุ่มนวลที่สุดนะครับ แล้วก็มาขันน็อตเลยนะครับ อันนี้นะครับ มีอยู่8ตัวนะครับ นี่ครับ ก็เก็บน็อตไว้ดีๆนะครับระวังมันหายนะครับ น็อตตัวสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เราถอดฝาครอบออกมาเลยนะครับ ยกขึ้นนะครับ ฝาครอบเนี่ยด้านหนึ่งมันจะติดอยู่กับสายยางสายท่อน้ำนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งมันจะติดอยู่กับสายไฟนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ผมจะเลือกด้านที่เป็นสายไฟนะครับเปิดออกนะครับ เพราะว่าผม ไม่อยากที่จะไปถอดสายท่อน้ำนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปต่ออีกนะครับ ผมกลับฝั่งก่อนนะครับ ก็เอาสายไฟออกมานะครับ มันจะมีไอตัวล็อกสายไฟตรงนี้ครับเป็นร่องเนี่ยเฉยๆนะครับก็ดันออกมาได้เลยครับเห็นไหมครับ ก็ยกฝาครอบขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ มาอิงกับผนังไว้นะครับ โอเคครับแล้วก็ทำการแก้ไขบริเวณมอเตอร์กับไฟพัดลมต่อเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับ ต่อมานะครับผมจะลองหมุนใบพัดลมดูนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ อีกครั้งนะครับ นี่ครับก็คือเสียงมันดังอยู่นะครับแต่ว่า มันรอบไม่จัดนั่นเองนะครับถ้าเราเปิดมอเตอร์เนี่ยมันรอบจัดใช่ไหมครับมันก็จะหมุนเร็วนะครับเสียงมันก็จะดังขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กครับทดสอบเลยครับเปิดนะครับ ลองปรับ speed นะครับเนี่ยครับปรับ speed ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับปิดก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมสังเกตดูแล้วว่าตรงนี้จุดต่อระหว่างแกนกับไอใบพัดเนี่ยมันมีพลาสติกนะครับเป็นเกล็ดออกมาไหมครับเป็นกับโดนขูดนะครับ มาดูจุดที่มันเสียนะครับก็คือตัวล็อกของใบพัดลมเนี่ยที่ใช้ล็อกกับแกนมอเตอร์นะครับ มันเสื่อมสภาพนะครับ ก็เนื่องจากความร้อนนะครับก็มีผลแล้วก็ไอ้น้ำนะครับความชื้นต่างๆนะครับ ปัจจัยมันก็เลยทำให้มันเปื่อยแบบนี้ครับแล้วก็แตกออกมานะครับ เมื่อมันเสื่อมสภาพใช่ไหมครับ มอเตอร์เนี่ยมันหมุนเร็วกว่าใบพัดลมนะครับ มันก็เลยทำให้ แกนมอเตอร์เนี่ยไปหมุนปั่นนะครับตัวล็อกใบพัดแทนนะครับ พัดลมก็ไม่ได้ศูนย์กลางนะครับมันก็สั่นๆนะครับการสั่นเนี่ยก็ไปสั่นโครงนะครับเครื่องแล้วก็สั่นทั่วเครื่องนะครับก็เลยทำให้เกิดเสียงดังขึ้นนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นะครับ โครงเครื่องเนี่ยมันสั่นเลยนะครับ นี่นะครับใบพัดแตกอีกนะครับไปซี่หนึ่งเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะขันน็อตฝาครอบใบพัดลมออกมานะครับ มันก็จะมีน็อต1ตัวนะครับ2ตัว3ตัว4ตัว มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้อีกนะครับ5ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นน็อตของมอเตอร์1 2ตัวนะครับ ขันน็อตเลยนะครับ ครับน็อตเป็นแบบฝาครอบเลยครับใส่กันได้ครับ แล้วก็มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับอย่าลืมนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับอยู่ใกล้มอเตอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขันออกมาเลย โอเคครับ ขันน็อตที่ล็อกฝาครอบพัดลมนะครับกับมอเตอร์ออกมานะครับตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะมีน็อตมอเตอร์อีก2ตัวนะครับส่วนเรื่องของสายไฟนะครับผมว่าไม่ต้องถอดออกจากซ็อกเก็ตบอร์ดก็ได้นะครับก็ถึงอยู่นะครับพยายามอย่าถอดเยอะนะครับเวลาเราซ่อมนะครับต่อไปก็ขันน็อตของมอเตอร์นะครับมันจะมีอยู่2ตัวนะครับ จับมอเตอร์ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็จับฝาครอบนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เนี่ยถอดมอเตอร์ออกจากใบพัดลมนะครับ เห็นสภาพตัวล็อกใบพัดลมกับแกนมอเตอร์หรือยังครับ เนี่ย พลาสติกนะครับหักหมดมันเป็นยางนะครับ ต้นเหตุของพัดลมไอเย็นมีอาการเสียงดังนะครับก็เกิดมาจากตรงนี้นะครับ จานตรงนี้มันไปปั่นกับไอตัวยางพลาสติกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมเปิดมอเตอร์ก่อนนะครับ เอาเบอร์ speed 3นะครับ นี่ครับ มันจะเกิดเสียงเหมือนตอนที่เราเปิดเครื่องตอนแรกๆนะครับ นี่นะครับ ผมได้ซื้ออะไหล่ใบพัดลมกรงกระรอกมาแล้วนะครับอันนี้ตัวเดิมอันนี้ตัวใหม่นะครับผมซื้อมา180 บาทนะครับ เห็นจานตรงนี้ไหมครับเนี่ยยางมันต้องติดอยู่กับตรงนี้นะครับ จานดำๆนะครับ ตัวนี้ต้องติดอยู่กับตรงนี้นะครับ เหมือนอันใหม่นะครับ มอเตอร์เนี่ยมันจะมีสลัก ล็อกใบพัดลมอยู่นะครับ แต่บางตัวนะครับมันจะเป็นน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ แบบนั้นก็จะง่ายเลยนะครับ ขันออกนะครับแต่แบบเนี้ยมันต้องตอกออกนะครับหรือใช้คีมเนี่ยบีบออกนะครับ ตอกสลักล็อกใบพัดลมออกนะครับ แล้วก็หาไขควงนะครับ หรือว่าเป็นน็อตตัวเล็กๆก็ได้นะครับมาตอกออกนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับ สลักล็อกใบพัดลมนะครับ ออกมาแล้วนะครับ โอเคครับ สลักล็อกใบพัดลมนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ ระวังหายนะครับ เสร็จแล้วก็เอาจานล็อกออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ จานล็อกใบพัดอันนี้นะครับ ที่มันติดอยู่กับแกนมอเตอร์เนี่ย จริงๆมันอยู่ที่เบ้าของยางนะครับ ตรงนี้ก็คือมันปั่นแบบนี้ครับ เนี่ย ปั่นจนหลุดออกครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใส่ใบพัดลมโครงกระรอกนะครับ ให้เรามาเช็ครูตรงนี้นะครับ รูสลักนะครับ รูใหญ่พอที่จะให้สลักเข้าหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมเข้าได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาแกนมอเตอร์นะครับ ที่มันเป็นรูตรงนี้นะครับ รูสลักล็อกใบพัดลมนะครับ ให้มันตรงกับรูสลักล็อกใบพัดลมของใบพัดลมกรงกระรอกนะครับ ดูรูสลักล็อกใบพัดลมให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ต่อไปก็ใส่สลักล็อกใบพัดลมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เอามอเตอร์นะครับ มาใส่ตำแหน่งเดิมของมันนะครับ ไปที่น็อต2ตัวซ้ายขวานะครับ เอาฝาครอบใบพัดลมนะครับ มาใส่นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นบูชนะครับ ยางรองนะครับ ผมจะทาจาระบีนิดนึงนะครับ หรือใครจะใช้วัสลีนก็ได้นะครับ น้ำมันจักรก็ได้อยู่นะครับ เอาเสียบไปที่ไอตัวยางรองได้เลยนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้เราก็เอาครอบไว้แบบนี้นะครับ ครับก็มันจะตรงล็อกของมันพอดีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงฝาครอบตรงนี้ครับ กับมอเตอร์เนี่ยมันจะมีบ่าไว้ล็อกกันอยู่นะครับ ก็เข้าไปนะครับ ก็ล็อกแบบนี้ครับ เนี่ยลองหมุนดูครับ โอเคครับ ใช้ได้นะครับ ต่อไปก็ขันน็อตล็อกฝาครอบใบพัดลมเนี่ยเข้ากับมอเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ขันน็อตมอเตอร์2ด้านนะครับ นี่1ตัวแล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวนะครับ ต่อไปก็ขันน็อตฝาครอบไปพัดลมเลยนะครับ อันนี้นะครับ ระวังลืมนะครับจุดนี้มันทับตานะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผมได้ประกอบไปพัดลมกับมอเตอร์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็มาทดสอบหลังซ่อมนะครับ ผมกดเปิดนะครับ พัดลมไม่มีเสียงดังแล้วนะครับ ต่อไปก็ประกอบฝาครอบด้านหลังของพัดลมไอเย็นนะครับกลับเหมือนเดิมนะครับ สายไฟตรงนี้นะครับเอาออกยังไงก็เข้าอย่างนั้นนะครับมันจะมีบ่าตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับเข้าหมดแล้วนะครับ ขันน็อตเลยนะครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาทดสอบอีกทีนะครับเผื่อว่าไอโครงอะไรมันเนี่ยจะเกิดเสียงอีกนะครับ ผมเปิดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้มอเตอร์บานสวิงนะครับเดี๋ยวลองกด ต้องเช็ค ด้วยนะครับไหนๆก็เปิดมาแล้วนะครับ มอเตอร์บานสวิงก็ ทำงานปกตินะครับ นี่ครับ ก็มาตรวจเช็คปั๊มน้ำนะครับ ผมได้ใส่น้ำไปแล้วนะครับ ใส่ถังน้ำแล้วนะครับก็ ล็อกด้วยนะครับ ก็เปิดเครื่องพัดลมไอเย็นเนี่ยแล้วก็ทดสอบปั๊มน้ำนะครับ กดปุ่มคูนะครับ น้ำมาแล้วนะครับกดปุ่มนี้นะครับ โอเคนะครับปั๊มน้ำของพัดลมไอเย็นตัวนี้ ทำงานได้ปกตินะครับ ก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องไปแล้วเนี่ยมันจะทำงานต่ออีก1 นาทีนะครับพัดลมเนี่ยเพื่อจะทำการไล่ความชื้นออกนะครับ โอเคนะครับ ดับแล้วนะครับ หลังจาก1นาทีนะครับ ต่อไปเนี่ยก็เอา แผ่นรังผึ้งนะครับ แผ่นกระจายน้ำมันเองนะครับ เอามาใส่เลยนะครับ โอเคครับ อย่าลืมถอดปลั๊กด้วยนะครับ แล้วก็เอาฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ มาใส่เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย ผมเปิดนะครับ โอเคครับ พัดลมเบอร์1นะครับ speed ที่1นะครับ ต่อไปเบอร์2ครับ โอเคใช้งานได้นะครับ 3ปกตินะครับ นี่ก็แรงเลยครับ4เย็นมากเลยครับ ต่อไปครับผมปรับเป็นเบอร์2แล้วกันนะครับ แล้วก็ทดสอบบานสวิงนะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่สวิงนะครับ ตอนนี้ไม่สวิงนะครับ ผมกดนะครับปุ๊บ สวิงหรือเปล่า สวิงแล้วนะครับ ทำงานปกตินะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ นี่ก็ปรับบานสวิงได้นะครับ นี่ก็สายปกตินะครับ โอเคครับ ใช้งานได้ครับ ต่อไปก็เป็นปุ่ม timer เฉยๆนะครับ ตั้งเวลานะครับ ก็เปิดทดสอบไว้นะครับ ผมจะตั้ง2ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ต่อไปก็คือปุ่ม cool นะครับ ปุ่มปั๊มน้ำนั่นเองนะครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับก็คือปุ่ม Ionizer นะครับ เครื่องฟอกอากาศนะครับ มันก็จะเอาประจุลบเนี่ยมาดักจับฝุ่นละอองนะครับ โอเคครับ โดยรวมก็ปกตินะครับ ใช้งานได้นะครับ พัดลมไอเย็นเครื่องนี้ครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นายคอม DIY ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามได้นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับสำหรับวันนี้นายคอม DIY สวัสดีครับ